ช่วงนี้พิษของโควิด หยุดเชื้อเพื่อชาติ และก็มีข่าวข่าวหลายๆเรื่องหลายๆอย่างหลายๆทาง ก็สำหรับ วันนี้ก็ พาชม ไก่ป่าไก่แก้ ดูความสวยงาม ของธรรมชาติ ครับ นี่ก็คือไก่ป่า อากาศก็ร้อนช่วงนี้ ฝนบางพื้นที่ก็ตก มีน้ำท่วมขัง เยอะแยะ บางพื้นที่ก็แห้งแล้งเหลือเกิน สี่ห้าเดือนมา ตั้งแต่ปีใหม่มาบางพื้นที่ก็ยังไม่ตกเลย ก็ขอให้ทุกๆท่าน อดทนครับช่วงนี้ โลกกำลังเร่าร้อนภาวะโลกร้อน ต่างประเทศก็เกิดภัยพิบัติมากมายแผ่นดินไหวบ้างไฟไหม้บ้าง ไฟป่าบ้าง ส่วนประเทศของเราบางพื้นที่ก็ มีน้ำท่วมไฟไหม้ เป็นธรรมชาติครับ ครับสำหรับวันนี้ พาชมไก่ครับ ความสวยงามของไก่ป่า อากาศตอนบ่ายๆ อยู่กับธรรมชาติ ชมธรรมชาติ เป็นธรรมดาครับ พักนี้จะทำมาหากินอะไรอะไรก็ลำบาก การค้าการขาย ก็ซื้อขายยากลำบาก ก็ต้องอดทนเอาครับ ทุกๆท่าน ครับหลังจากชมข่าวข่าว เรื่อง หลายๆหลายทางหลายอย่าง ก็ มาชมธรรมชาติครับไก่ป่าครับ เลี้ยงไก่ไว้ชมไว้ดู สวยงามครับ นี่ก็คือไก่สวยงาม ไก่ป่าไก่แจ้ล่ะครับผสมกัน ตัวผู้ อ่ะขันแล้วขันแล้ว สวยงามครับ มันเมฆก็ครึ้มมาเป็นระยะอยู่นะครับ แต่ตกยากพักนี้ บางที่ตกก็ตกแรงมาก ครับวันนี้ก็พามาชมไก่ครับ ไก่สวยงาม ไก่ป่า ครับ พอเป็นกระใสครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขครับ กับการได้อยู่กับบ้านกับช่องกับครอบกับครัว ครับ ให้อยู่ดีกินดี มีโชค ไร้โรคปลอดภัยทุกๆท่าน ครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ครับช่วงนี้ ตื่นมามีอากาศหายใจ มีข้าวปลาอาหารกิน ประทังเป็นวันก็สุดยอดแล้วครับครับพักนี้ก็ ของที่สุดยอดก็คือข้าวกับน้ำนะครับ เงินทอง ของขาว ก็ เดินทางไปมา หายากลำบากแล้วครับ ครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขครับคลิปนี้ก็พามาชม ไก่ป่าครับ ครับ สวัสดีครับอย่าลืมครับถูกใจ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ทางช่องของเรา คือช่องแก้วมณีโชติครับ YouTube ครับ YouTube ช่องแก้วมณีโชติ ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่าลืมครับ พิมพ์เข้าไปครับแก้วมณีโชติ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ ครับถ้ามีผู้ติดตามเยอะก็กำลังใจเยอะครับสำหรับเพจ ทาง Facebook ก็คือเพจข่าวสังคมตำรวจนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ